นะ เอาขาตั้งกล้องตัวนั้นออกมา
จะรีบไปไหนจะรีบไปไหนครับอยู่ตรงนี้
ขึ้นไลฟ์บอก FC แป๊บนึง ไปซื้อให้พี่นัทใช่ไหม
พี่เพชรค่ะไม่ต้องนะ
เดี๋ยวไปซื้อกับข้าวให้ กำลังขึ้นใหม่พี่ เดี๋ยวคุยกับ FC แป๊บหนึ่งเดี๋ยว กลัวตามมันดับ
อาจจะไม่ได้
สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับ FC ครับ เดี๋ยวอดิศรกับนุกกี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อกับข้าวให้พี่นัทกับพี่เพชรกันนะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องไลฟ์สดไว้นี่นะครับ เพื่อให้ดูงานนะครับ ที่ไม่เห็นอดิศรเพราะว่าต้องพานุกไปซื้อกับข้าวนะครับ เพราะว่าเอามาเลี้ยงคนงานนะครับ อยู่ที่กกตูมนะฮะ เดี๋ยวจะตั้งกล้องทิ้งไว้ฝากแอดมินดูแลช่องให้เราด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ฝากพี่เพชรช่วยดูกลัวมันแดดแล้วเครื่องดับนะครับ ฝากพี่ๆคุยกันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวอดิศรมานะแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
ใช้เวลาสักครู่หนึ่ง
พี่ๆทั้ง 6ท่านก็ที่ฟังอยู่หรือกำลังเข้ามาก็
ครับ
พิมพ์บอกด้วยนะคะว่าเราสองคนไปซื้อกับข้าวนะคะ
ครับผม เดี๋ยวกลับมานะครับ
ต้องมาน้ำไม่ตัวเลย